สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็มาลงวัดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กับข้าววันนี้นะคะ อันนี้คือเหลาเหลาทะเลรวมนะคะ อ่า ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณลุงพิทักษ์ด้วยนะคะ สั่งเหลาทะเลรวมกับน้องเปิ้ลนะคะ เอามาลงวัดในวันนี้นะคะ ก็จะมีทอดมีปลา มีต้มหน่อไม้นะคะ วันนี้ก็จะน้อยหน่อย เพราะว่ายังลงมาไม่ครบมั้งคะนี่ แล้วก็มีผัดกะเพราเจ๊ผัดเมื่อเช้านี้นะคะ ผัดกะเพรา ของเจ๊จะมีผัดกะเพราแล้วก็เหลารวมนะคะ เหลารวม อันนี้ก็จะเป็นแกงไก่ใส่ฟักที่เขาเอามารวมกันที่วัดนะคะ อันนี้ก็คือหมกหน่อไม้ อันนี้คืออ่อมบักหอยจุ๊บ นี่นะคะ จะได้จุ๊บนะมื้อนี้นะ วันนี้จะได้จุ๊บนะคะ อันนี้อ่อมบักหอยจุ๊บ ปิดไว้ก่อน นี่นะคะ สวัสดีป้าดอนค่ะ แล้วก็มีของหวานก็จะมีกล้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เพียงบางส่วนนะคะ ยังไม่ลงมาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวต้องรออีกแป๊บหนึ่ง อ่า ประมาณสองโมง สองโมงนะคะ สองโมงก็จะตีฆ้องแล้วนะคะ เหลารวมน่าทานมาก <laughs> อ่านกินก่อนพระแล้วนี่ <laughs> บาปไหมนะ จะบาปไหมคะนี่ <laughs> อ่าน อ่านกิน อ่านกินบาปไหม <laughs> น่าอร่อยนะคะ นี่ ก็จะมีน้อยนะคะวันนี้ มากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มา วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ชยสิทธิธานัง
ลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริยายุจวันโนจะโภคังวุธิจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
อิมินาปุญญกัมเมนะ
อิมินาอุทิเสนะจะขิปปะหังสุรเปเทวตันอุปาทานาเชตนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวะนัตถชาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิยังหินามาลาลพันตุโลกาสังกาตุงจะวิเยสุเมพุทธาธิปวาโรนาโทธัมโมนาโทอารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา
ปฏิสังขโยนิโสบิณฑบาตังปฏิเสวามิ
เนวทวายนามัทายนามันธนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวาอิมัสสกายสทิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยาปมจริยานุคหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัสตาจะภาสุวิหารโรธาติ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขออนุโมทนาสาธุกับคุณลุงพิทักษ์ด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ